โอ้ย โชคก็บ่หมาน คานก็บ่อ่อนปู่เอ้ย
ไม่ มาจังว่าจังซั่นแต่บัดนี้ คือไปจังซั่น ขอโทษขออภัยเด้อคุณพ่อ ไอ้เลขปู่บ่เข้าดอก เข้าแต่เลขนะ มันบ่เข้าเงิน เลขปู่ก็บ่เข้าดอก เลขมันหลุด เลขปู่ให้ 46
ครับ
กับ 47 กับ 66 หางเดียวเนาะ ก็บ่ถืก เลขล่างก็ให้ 90 92 97 เป็นตัวกันก็บ่มา ออกมาแล้วจ่องๆ
<laughs>
แต่บัดนี้ส่งไปให้แต่วันที่ปู่ก็ส่งอันเลขขึ้นลงสนามนำหมู่คือกันนั่นล่ะว่า ส่งแต่วันที่ 2 พุ้นเด้
ครับ
บ่ได้ไปเลียนแบบผู้อื่นเด้ คันไปเลียนแบบผู้อื่นเขาก็สิว่าเฮาเลียนแบบหมู่อีกล่ะ ส่งให้พ่อแฮงตั้งแต่วันที่ 2 มันมีเวลาบอกคือตัว
ครับ ผมเบิ่งอยู่ครับ แต่ว่าผม
มีเวลาอยู่ บ่ได้อ่าน ส่งให้นั่น 465
465 บ่ครับ
เออ ก็เลยมาตัดสองตัว ซั่นดอก ก็เลยตัดที่แรกก็ตัด 65 บัดตัดบัดลุงนี่มันแม่น 64 <laughs> เลยส่งไปให้ซั่นดอก ก็เลยหมุนเอเล่อยู่หั่นละ เลขหางเดียวแหละก็หางตัด
ครับ
บัดนี้ก็มาส่งใหม่อีก บัดนี้ก็มื้อนี้วันที่ 4 มื้อนี้
ครับ
มื้อวานวันที่ 3 ส่งตั้งแต่วันที่ 2 พุ้น ส่งอันสนามเลขลง ส่งอันเลขลงสนามนำเพิ่นนั่น
ครับ
เดี๋ยว 465 หรือ 564 นี่ล่ะ กลับพร้อม แต่ว่ามันก็เลยมาตัดสองตัว ตัด 64 กับ 65 เท่านี้ล่ะ
ตัดสองตัว
เออ ตัดสองตัว บ่เอาหลายหาง มันสิหลาย มันสิมุ่นวุ่น มันสิวุ่น มันแต่ตับปานนี้ก็ดังแล้วเด้ เลขตัวนี้ เลขตัวนี้
คือสิดัง
มื้อนี้วันที่ 4 มันดังแต่วันที่ 3 56 นี่ 56 65 นี่ 56 กับ 55 นี่ดังแล้วเด้ เดี๋ยว ช่องไหนคือกัน แบบเดียวกันเบิด เด่น 5 5 มาล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าหั่นแหม ไปเป็นแต่โพดโพด บางหันสองเด้ งวดบางหันอาจารย์องค์หนึ่งเพิ่นตักขึ้น คันเลขบ่มีสองทั้งบนทั้งล่างนี่สิย่างอ้อมโคราช ลาวว่า อุ้ย มันคือสิคักแต่เนาะบัด มันเป็นสีสันของเลข
เพิ่นมั่นใจเนาะครับ
สีสันของช่องยูทูบ บัดนี้ 92 นี่สิย่างอ้อมโคราช คันมันบ่ออกบัดว่า
เนี่ย
แต่ว่ามั่นใจคือ 2 นี่บนล่าง เลข 2 ต้องมีบนล่างว่าซั่นลาวว่า คันมันบ่ออกก็ย่างอ้อมโคราชว่าซั่นลาวว่า
ครับ
ขอท้าพิสูจน์เพิ่นว่าดอก เอิ้นว่าสีสันของพวกเลข บ่ได้แม่นคุย <laughs> เป็นสีสันบันเทิงทั้งเลข
ครับ
ตัวตลกเลข จักสิไปซีเรียสมันเลขเนาะ จักว่าสิออกตัวใด ผู้ข้าบ่กล้าสามารถสิย่างอ้อมโคราชได้ดอก ก็แต่สิออกตัวใดตัว แต่ว่าเฮาก็ปล่อยเป็นสีสันบันเทิงไปซื่อๆดอก
ครับ ก็ให้ไว้เป็นแนวทางนะปู่
เดี๋ยวนี้ 65 56 มาแฮง ดังแล้วนะนี่เลข 5 นี่ 56กับ55นี่มาแฮงเดียวนี่ในยุคเดียวนี่มันสิมีอยู่4ตัว
ครับ
มันสิมีอยู่4ตัวคือ56 57 55 58นี่เลขดังเขามันสิเป็น4จุดจังซี่บัดนี้บ่เอาปานนั้นดอกผู้ขานี่สิเอาท่อผู้ขาลงนั่นละ
ครับ
เอาอัน64กับ65 2ตัวที่ซื้อบนซื้อล่างก็สุดแต่ FC
ครับ
แต่ว่าเพิ่นผู้นี้มันมักบนก็สิเอาแต่บนตัว มักบนดอกว่า64 บนพู้นแล้วใจอะ64
อืม
65บนสองหางนี่ละ
มันสิออก
เลขสองตัวนั่นน่ะ
มันสิออกเกี่ยวออกวนอยู่นี่ล่ะแม่นบ่ครับ
ว้ายถ้าเบิ่งจับก่อนให้มันออกซะก่อนจังว่าแม่นดอกมันบ่ถึกจักเทื่อขอโทษขออภัยในหลายขอโทษบุญคุณญาติโยมก็ได้ว่ากับผู้ขาบ่รู้จักคือกันล่ะก็เป็นสีสันบันเทิงนั่นล่ะว่าไปลงเอานักมวยไปลงสนามนำหมู่นักมวยเลข
นักมวยเลข
<laughs> มันคักหลายยังวะ เดี๋ยวบักลอตเตอรี่มานี่สิจับไว้ให้เบิ่งอยู่ดอกนะคันออกมานี่คันออกล่างสิเอา64เนี่ย
<laughs> ครับ
สิเอา65เนี่ยเป็นลอตเตอรี่ไว้สิกลับอยู่ดอกกลับก็สิกลับอยู่ละแม่ก็ซื้อลอตเตอรี่คันบ่กลับก็สิกลับแต่ก็สิหยิบไว้พอเป็นพิธีบ่แม่นหยิบหลายดอก
อืมครับผม
หยิบพอเป็นพิธีนี่ล่ะประมาณอย่างเก่งก็บ่เกิน10ใบดอกนะโอ้ยบางหันก็แม่น92มาเนี่ยบ่ต่ำกว่าบักหลายอยู่นั่นแหละบักเติบนึงอยู่แล้วบักลอตเตอรี่อะ <laughs>
แต่ว่าก็มีหางเดียวนี่แม่นบ่ครับปู่ครับ
ออกที่บ้านจะได้ออก 22ผู้ใดสิฮู้จักว่าเลขออก22เนาะ
มีหางเดียวนี่เนาะปู่เนาะมี465หางเดียวนี่เนาะครับ
เออ465หางเดียวนะเลข3ตัวบนนั่นน่ะ
ครับคันตัดก็ตัด65กับ64
เออตอนนี้ล่ะจะฟ้าวไปตัดหลาย <laughs> เอา65กับ64เท่านี้แหละเดี๋ยวเพิ่นสิกลับเอาเองดอก
ครับ
คันเฮาเขียนกลับมันสิเป็นเลขหลายตัวเดี๋ยวพ่อแม่
ครับ
FC ผู้เพิ่นวาสนาถึงเพิ่นก็นั่นดอกคันไปเข้ากับฝันเพิ่นเพิ่นจังซื้อดอกคันบ่เข้ากับฝันเพิ่นก็อย่าไปซื้อของเสียเงิน64มาแฮงกับ65เนี่ยเลขล้านเปอร์เซ็นต์ตัวนั้นน่ะสองเที่ยนั่น 60,000 เงินซื้อเนี่ยป้าดตัวเขาเจ้าซื้อระดับล้านเขาเจ้าก็ถือโอ้ยปอดช้อนคนถือเลขบัดนี้งวดที่24ได้บาทนี่ยังอยู่นี่23ผ่านแล้ว24อยู่ตั้งหน้า <laughs> เบิ่งแต่เบิ่งเดี๋ยวเพิ่นฝันเพิ่นอดบ่ได้เดี๋ยวเพิ่นก็โทรมาหาปู่คือเก่าหั่นล่ะ
อื ม ครับ ครับ
อันน้องสาวอันพ่อเฮงนั่นไปหามาโลดตัวเด็ดเด็ดตัวเด็ดเด็ดตัวกันกันนั่นน่ะตัวว่ามันสิแม่นสิคิ้วสิเที่ยงตัวมันสิหมันหมานรวยรวยเฮงเฮงปังปังตัวมันสิหมันหมานตัวสิได้รวยทรัพย์มาโลดเดี๋ยวเพิ่นสิเสี่ยงปั๊บโลดดอกเพิ่นสิมาอธิษฐานเบิ่งเอามาเพิ่นมาโลด
ครับ
เลขอาจารย์ปริศนาหมู่นั้นเพิ่นก็ซื้อเด้ 61 เพิ่นก็ซื้อ 33 เพิ่นก็ซื้อ บัดนี้
เพิ่นก็เชื่อคือกันเนาะ
มันออก 22 บัดนี้ลดแต้มนั่นน่ะ ใกล้ๆ หั่นน่ะ 44 ก็ซื้อ 33 ก็ซื้อ อาจารย์ปริศนานั่น แม่แสนล้านนี่แหล้ว ลาวก็ฟังคือกันเนาะ เจ้าสิเว้าไปทางใด เว้าผิดเว้าถูก ลาวก็ฟังคือกันนี่แหละ หัวยุ่มๆ อยู่ผู้เดียว ลองเบิ่งติ เดี๋ยวสองสามมื้ออาจารย์ปริศนาลงจอมาปั๊บ ไปเสี่ยงปั๊บ เดี๋ยวแม่น้องสาวเฮงรุ่งเรืองได้มาปั๊บ ไปเสี่ยงปั๊บ คันแม่นรู้จักโลด สำคัญว่า <laughs> ฝันเพิ่นก็ฝันดีเกินโพด ฝันอุดมสมบูรณ์ ขุดหัวมันเป็นหัว 24 ลาวก็ซื้อเนาะ มันหักบ่ออก มันออก 252 พุ้นเนาะ เลขล่างก็ 22 พุ้นเนาะ คันเพิ่นมนต์ให้จุดก็จุดให้เพิ่น เพิ่นหักซื้อของเพิ่นเองดอก เฮาบ่มักเฮาก็บ่ซื้อแล้วเนาะ
ครับ
บัดนี้ เดี๋ยว อันนี้ก็ส่งไปให้เพิ่นแล้วละ บัก 5 เนี่ย บัก 465 เนี่ย อันนี้เพิ่นก็สิเสี่ยงสองโต 64 65 เพิ่นก็สิเสี่ยงอธิษฐานวันพระวันเจ้าซะก่อน คันมันเข้าเพิ่นสิรู้จัก เพิ่นสิโทรบอกเฮาดอก มื้อนี้ก็จั่งส่งไปให้กันเบิ่งตามอันคลิปหน้าเนาะ คลิปเที่ยวหน้าเนาะ
ครับผม
เป็นจั่งใดหนาวอ่อนลงไป
คลิปนี้
อุ่นขึ้นไปอากาศทั้งนั้น
อุ่นขึ้นแล้วครับผม
เออ ไคแน่ มันสิบ่มีฝนมาห้ำเข้าคนอีกบ่
น้อย บ่มีดอกที่ คลิปนี้เอาแต่หางเดียวนี่เนาะ
หลังเน่าอีกแล้วที่
ครับ คลิปนี้เอาแต่หางเดียวนี่เนาะปู่เนาะ เอาชุดเดียวนี่เนาะปู่เนาะ
เออ
คลิปนี้มีชุดเดียว ครับผม
ฝัน 10 นาทีให้แล้ว
ครับ
เอา มีโชคมีหมานไปหน้าเด้อ
ครับผม สาธุ สาธุครับผม
เอา
อ้าว ปิดก็บ่จักปิดเด้อ โทรศัพท์ก็ได้นะครับ เอา ปู่อุทัยนะครับผม เพิ่นก็ส่งแนวทางมาให้ ให้พ่อเฮงเอามานำเสนอให้พี่น้องท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ งวดนี้ปู่อุทัยเพิ่นให้ 465 นะครับ 465 กันตัดกับ 65 กับ 64 เพิ่นว่าตัวนี้เป็นกระแสเด้อ แต่บ่ได้ลอกเลียนแบบผู้ใดว่าซั่น ปู่เพิ่นว่า ทุกอย่างมันก็อาจจะมีตรงกันได้นะครับ ก็บ่ได้ว่ากัน ส่วน 65 เพิ่นส่งให้แม่แสนล้าน เพิ่นเสี่ยงใหม่แล้วนะครับ นี่แนวทางของปู่อุทัยนะครับ เดี๋ยวพี่น้อง FC นะครับ ที่ติดตามทางช่องของพ่อเฮงอยู่ก็รอตามของแม่แสนล้านนะครับ เพิ่นเอาไปเสี่ยง ตอนนี้เพิ่นก็สิรอเสี่ยงของน้องสาวพร้อม รอเสี่ยงของอาจารย์ปริศนาพร้อมนะครับ สำหรับแม่แสนล้าน เข้าบ่เข้าใช่บ่ใช่ก็ยังบ่มีผู้ใดฮู้เนาะครับเนาะ ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ พ่อเฮงก็เป็นสื่อ เป็นสะพานบุญให้นะครับ เป็นสื่อกลางให้พี่น้องได้เห็นแนวทางของปู่อุทัยแน่ แม่แสนล้านแน่ หรือว่าหลายๆอาจารย์นะครับ บ่ว่าสิเป็นอาจารย์ปริศนาหรือว่าของน้องสาว นี่ พ่อเฮงก็ขอเป็นสะพานบุญให้นะครับ จั่งใดพี่น้องก็แคปเอาไว้นะครับ รอให้แม่แสนล้านเพิ่นเสี่ยงก่อนก็ได้ จั่งค่อยไปลงทุนนะครับเด้อ เกี่ยวกับแนวทางของปู่อุทัยนะครับ เนี่ย แคปเอาไว้ครับผม เอา ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง เอฟซีทุกท่านทุกคนนี่ ค้าขายให้ร่ำรวย มีแต่โชคลาภนำกันทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีทุกท่านทุกคนนะครับผมที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่อง นำเสนอแนวทางของปู่อุทัยหรือหลายๆอาจารย์ในงวดนี้นะครับ จั่งใดก็ขอให้โชคดี ให้หมาน ให้ร่ำ ให้รวย ทุกท่านทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ